ไม่สงนักเซงค่ะวันเมื่อในวันที่16เรือนทวนสามปีซอยเศร้าหักกังในเกาหม้อเขาขึ้นตันค่ะอืมหรูจ้อมกันกว่าอบจ้ำกันกะตั้งข้าวอยู่เฮื่อนอันขาวปะนังนะดีเด่นกาค่ะคิงต่อเนื้อทรัมป์กันนะออกมาลาวะเตื้ออึดเป็นวีซ่ามึงมันนะคะมึงมังมึงเหลือเองฮะนะหลายๆลายมึงฮะนะอ่า มันจัดไว้ในเดมีสีเหลืองย่อก็มีสีหมักจย่อก็มีทงสีเหลืองอ่าอันสีเหลืองนี่น่ก็จื่อก็มันปันเขาลาลาค่ะเขาอเมริกันนี่นะมึงมาในปลาเนื้อจุ้มสีหมักจอกนั่นค่ะนะอ่าแห้งอ่ะนะมันได้อุดบัตรวีซ่าวีซารวนเกี้ยงวีซ่าอันก่อเล่สองเมลวนี่ยอะไรค่ะก้วยกาว่าสังว่ามีเงินอ่ามันได้ฮหดปันวีซ่า กัดวีซ่าสีคัมเนค่ะนะแต่ว่าโลาเลยมีเงินอเมริกันต่อละห้าสิบล้านนะคะ่ะมันถึงประเทศบันหวัดอันนั้นค่ะนะกัดวีซ่าอันสีคัมนั่นเพรมีเงินเห็นได้ก็มันเฮ็ดปันผยปันเข้ากว่าไรอยู่ในะค่ะนะนก็ยังกยวกัง่ายๆฮะนะถ้าที่เข้ากว่าไรก็อือึดแป็นในได้ก็วีซ่าอันกาเฮนหลวนจงวีซ่าก่อนเลยนั่นน,นะนะน่ะนะยูยูจะไหนอะไรอะค่ะในได้ก็มันเหต อึดหามไปแล้วค่ะนะจุ่มเมืองมันเนี่ยปลากว่เนเนอสีหมักจอกอันให้หามไว้ค่ะนะม,มีอยู่ในมีอยู่สี่สิบไปสามเมืองค่ะเนอสีหมักจอกอันมันให้หามเลยนะเน้นปลา,าเมืองมันเมืองหนึ่งอ่าล้วก็เข้าก่านแห่งหนึ่งค่ะเมื่อว่าคําว่าในเรค่ะนะตอนดายยามเมืองมันมนั่นนะคิ้งตอน,นทรัมป์ค่ะอ่าปืนเผาแต่ปึ๊ดยื้ ปืดปังซึกต่อมืองยิมเนเลยค่ะนะอ,อันที่มีจุ้มกอกกันห้าอยู่ว่าเนี่ยปล่อยหมากเสิรปล่อยยางเสะะิรในคณะเต่ปืดเยื่อค่ะนะนายก็อถุลีตัวเจ้าหมูขะเนาะอย่างนั้นมันก็เลยมีความย้อนมานั่นน่ะนะขันคำได้ก็ขึ้นปีใจอะคะเมื่อแล้วนะอืมต่างภาลงโดยสุดเป็นหื้อได้หมูขะเข้าค่ะประกอบด้วยต้องกันแทงอ,อันนั้นเต็มแถว่ะ ซึ่กําผาปอกกําสามานนั้นขนาดนะคนลงเหล่ยนปลายมือเขากําพงก็ออนกันออกมาเนรไล่กันนำนำเหย,ยก็มาอบหลัดกันในนำนาค่ะนะเกี่ยวกับเลยลองแนะนาหาถอมด้วยเนอร์ยูทูบกอลัค่ะนะลองเจอแนะย่อก็ข้อกวาดาังกันเนาะเ <c oughs> มื่อวานในอ่อนกันออกข่าวอันพี่น้องเบิ้งไทยแมย์ไอออกมาสาันคัดลองแม่นำนำเลยค่ะเนาะ อาค่ะดีก,กว่าหันมากไปไอ้กจ้องวันในเมืองก็มีค่ะนะจุ่มในเมืองปีน้องสีปาะอ,ออกมาสันคัดลองแมน้นนาในวันแม้นํำลมฝ่ากันนะเตลูในปีน้องเขาดีนำมากดีใจเว้งสีปออค่ะนะคนจุมจ่มเอส1โอจุ่มเอส1โอ หนณนำเขายิงมวยเลี้ยงไหนะคะนะอ่อนโหดตรงหนึ่งในทุ่งน้ำมาะค่ะนะอ,ออกมาสันคัดสันคัดแน่นจะว่าออกมาหืนก้นน้ำๆจนน้ำยนเปิดม,มีศูนย์นั่นนะนะ,นะก้อยกาว่าเขาอ่อนกันเฮ็ดปาเตรียมไปก็ไทยทางมันลงก็ให้คู่นั่นขนาดนะว่าน้ำมาได้เป็นน้ำเฮ้าเป็นมือนาเฮานั่นน่ะเขาเตรียมเป็นภาษาอังกฤษหผืภาษาแ่ไหนะคะนะ หากษาทิ้งซิมแม่น้ำเลยป่าถุนมึงฮ่าวไหวเจอไหนค่ะนะอันได้นในทางกูเนี่ยป้ามันมีแค่พังอันได้นขาการดูม,มาเนอเข่าเมฆของค่ะนะเพราะว่าพี่น้องเขาสนใจในเขาก่อนดูยอเลยค่ะติดเข่าเมฆของตังซื่อได้กลมไปหันออกมาค่ะนะอันเป็นผายใต้ก็ขันไปหันเนี้ยอันนี้อ่า ยังวันในเมืองกว่ามิยเอกองเมืองคำวันให,ไใหะนะ้ไฟใหม่ค่ะนะไฟใหม่ตีเวงตนตีค่ะนะอ่าพงค้าก็กัดชินไว้กันแหลมหัวขาวจนในกับหามานะเนะี่ยะกระมานะใจเขายาำอีกหนึง่ง ผ้าไหมเนื้อเว,วงหลงต้นตี่เนื้อปอ,อกยัดนาตีลี่นะคะนะเนื้อปอ,อกยัดนาตีลี่อพอมย้อม,มโขค,คัสี่โมงครึ่งนะ่ยค่ะนะมีอันเฮิร์นอันอยู่จำหิมห้องเห็นหมายเลขสิบแปดนะเป็นเฮิร์นสองถา,า,าดนี่ค่ะไมมก็ตั้งหลังนะคะนะย่อก็เฮิร์นอันจับกันหิมห้อมนั่นสองเฮิร์นเนะี่ยก็ไมมปลากว่าจำอีดออดเนี่ยค่ะ อันตื่คือกนแต่มีค่ะนะอ่าว่าเห็นหมอฮามองเนี่ยก็อ่าปลอดภัยภายในโคตรแปดไร่อ่ะเนี่ยค่ะนะอ่าอันนเป็นกว่าตีเว้งตนตีในอปอกอยาดนาสี่ลี่เยอก็เมื่อวันอ่อนตั้งอันในก่อนนะอันในเป็นเมื่อเมื่อว่าวันที่สิบห้าค่ะนะโหคำสีม่วงคืน เมื่อบนมาวันที่เออ่14นั่นก็ไฟไหม้เนื้อลอยเฉยปงปุ้นเลยค่ะนะเฉยปงปุ้นอันนี้เนื้อลอยมีพราเป็นเจ้าบุกคืนกว่าย่าไลยหันเวงตุนตีดังเวงนั่นค่ะนะเนื้อลอยนั่นย้อ <100 S 2> นไปมันเป็นป่าไม่ถึงเข้าแห้งเข้าหองมาแลยเนี่มันเด็กไพ่หม้กูปีคขาไพ่หม้ป่านั่นน่ะนะอ่าลูกตีไพ่หม้ป่าก็ลำมาลำมาไหนคนเมืองก็อ่อนกันไม่เจอนี่ค่ะอ่าโคตรเยอะอ่าบอดไก่ห้ามขึ้นไม่แทงเนี่ยไม่กสะบงปอกนี่ค่ะเนาะเนื้อลอยนั่นก็ ในกรณีของเรื่งองเกี่ยวกับพี่น้องเขาแถงข่าวหนึ่งค่ะข่าวอันในมึงอันหลักไล่แทมแต่ก่อมนนีค่ะนะมันก็อนเดี๋ยมีมองในรถย,ยนต์มันตึกเจ้าอ,อันหลักไล่ได้ก็เป็นคิงตงนะทรัมป์พื้นซึกยืดต่อเมื่อยิมินอ่าในกรมงค่ะนะตั้งแต่มันขึ้นมามันมังเียวเมียวเียวเมียว,วเลยนะ ขาในพุทตอนเจ้าจะไหนก็มันเด็ดมนก็มีค่ะเนาะเพราะนั้นเท่ากับที่ขันเงินเฮีขันคำค่ะนะขันเงินวันมันาค่ะนะเงินไทยหนึ่งวอดไรอยู่ปักไปสาวเจ็ดเปียอเมริกันตัลาก็ตึ๊กไรอยู่มันเก่าค่ะสี่เห้งสี่ปักไปห้าขันขันคําก็มันเป็นขันคําว่างแค่ค่ะนะย้อนเบมันไปออกหกสิบมงจังไกลออกหนึ่งแกมไม่อยู่หกสิบไปเจ็ดแสนไปสามหมื่นค่ะ ต่อตาวันเมื่อไนกังน้าไน,นย้อนดีกว่าค่ะนะจอง้อยพบทบกันแทงขาขาเขาอยู่ท่านอ่านข่าวปัน,นั้งค่ะจอนกดไลค์กดติดตามกดแชร์บันเสร็จกําคาเย็นยัง